ประวัติเมืองโบราณเวียงท่ากาน เวียงท่ากานหรือเวียงทการ สันนิษฐานว่าตรงกับชื่อที่ปรากฏในเอกสารของล้านนาว่า พันนาทการ เวียงท่าการตั้งอยู่ในเขตบ้านท่าการตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองโบราณที่มีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมบน ขนาดประมาณห้าร้อยคูณเจ็ดร้อยเมตร ปัจจุบันยังปรากฏหลักฐานคูเมืองกำแพงเมืองมีลักษณะเป็นคันดินล้อมรอบสองชั้นมีคูน้ำอยู่ตรงกลาง ซึ่งคูน้ำและคันดินเหลือหลักฐานเพียงสามด้านคือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้พังทลายไปหมดแล้ว การกำหนดอายุสมัยของเมืองโบราณตามผังเมืองและคูน้ำและคันดินเป็นลักษณะของเมืองในสมัยหริภุญชัยในราวพุทธศตวรรษที่สิบสามถึงสิบแปด เมืองโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงอันเป็นที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขาเรียกว่าแอ่งพื้นที่ราบลุ่มเชียงใหม่ลำพูนมีลำน้ำแม่ขานไหลผ่านทางทิศตะวันตกและแม่น้ำปิงไหลผ่านทางทิศตะวันออกสภาพปัจจุบันแม่น้ำปิงเปลี่ยนทางเดินโดยอยู่ห่างจากเวียงโบราณแห่งนี้ไปประมาณสามกิโลเมตร บริเวณดังกล่าวนี้มีเมืองโบราณที่ร่วมสมัยคือเมืองหริภุญชัยจังหวัดลำพูน เวียงมโนเขตอำเภอหางดงเวียงเถาะเขตอำเภอดอยหล่อและเวียงฮอดเขตอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เมืองโบราณเวียงท่าการหรือพันนาทการปรากฏในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ว่าเมืองนี้มีมาแล้วตั้งแต่สมัยพระเจ้าอาทิตยราชแห่งแคว้นหริภุญชัยมีความสำคัญในฐานะเมืองหน้าด่านและแหล่งเสบียงอาหารของแคว้นหริภุญชัย สืบต่อมาในพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า พญามังรายได้ยึดแคว้นหริภุญชัยได้และได้สร้างเมืองเชียงใหม่ในเวลาต่อมาเวียงท่าการจึงอยู่ภายใต้การปกครองของเมืองเชียงใหม่ ด้วยเวียงท่าการเป็นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์จึงเป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหารของเชียงใหม่ และเวียงท่าการคงเป็นเวียงที่มีความสำคัญเพราะพญามังรายโปรดให้นำต้นสีมหาโพธิ์จากลังกามาปลูกยังเวียงพันนาทการ ในสมัยพระเจ้าติโลกราชราวพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ถึงสองพันสามสิบ ชื่อของเวียงท่าการปรากฏในเอกสารโบราณเกี่ยวกับเมืองเชียงใหม่กล่าวถึงหมื่นท่าการกินพันนามีส่วนในการยกทัพไปรบเพื่อขยายอาณาเขตของอาณาจักรล้านนาโดยยกทัพไปตีเมืองเงี้ยวและได้นำเชลยชาวเงี้ยวมาอยู่ที่เวียงพันนาทการ คงจะหมายความว่าในช่วงนี้พันนาทการมีฐานะเป็นเมืองขึ้นเมืองหนึ่งของเชียงใหม่เพราะคำว่าพันนาภาษาไทยเหนือหมายถึงตำบล ในปีพศสองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเข้ามาตีเมืองเชียงใหม่ได้เวียงท่าการก็ตกอยู่ในอำนาจของพม่าเช่นกันต่อมาทางเชียงใหม่ได้ต่อสู้กับพม่าจนเชียงใหม่ร้างไป ในช่วงระหว่างพศสองพันสามร้อยสิบแปดถึงสองพันสามร้อยสามสิบเก้า เวียงท่าการก็คงจะร้างไปด้วยจนกระทั่งมาถึงยุคของล้านนาในสมัยภายใต้การปกครองของรัตนโกสินทร์ ในช่วงพศสองพันสามร้อยสามสิบเก้า พระยากวิละตีเมืองเชียงใหม่คืนจากพม่าต่อมาเพื่อไม่ให้พม่าใช้หัวเมืองต่างๆเป็นฐานที่มั่นเพื่อตีล้านนาคืนพระองค์จึงนำกำลังไปกวาดต้อนผู้คนจากเมืองยองเมืองยูเมืองเชียงตุงเมืองวะเมืองลวงมาอยู่ตามเมืองต่างๆในล้านนาโดยมีชาวยองกลุ่มหนึ่งได้เข้ามาอยู่อาศัยในเวียงท่าการซึ่งต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันหนึ่ง ท่าการตามความเข้าใจของชาวบ้านในปัจจุบันเล่าว่ามาจากคำว่าตะกา ซึ่งในตำนานเล่าว่าเมื่อก่อนหน้านี้มีกาเผือกตัวใหญ่จะบินลงมาที่หมู่บ้านชาวบ้านกลัวจะเกิดความเดือดร้อนจึงช่วยไล่กาหรือตะกาไม่ให้ลงมาจึงเรียกชื่อบ้านว่าบ้านตะกา ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ้าอาวาสวัดท่าการได้เปลี่ยนชื่อจากบ้านตะกามาเป็นบ้านท่าการตามชื่อในปัจจุบันวันวันวัน ขอขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้สนับสนุน สำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่ที่ปรึกษา นายไกรศิลป์อุ่นใจจินนักโบราณคดีชำนาญการพิเศษสำนักศิลปากรที่แปดเชียงใหม่วิทยากร นายชูศักดิ์สิริวนกุลภูมิปัญญาท้องถิ่นการอนุรักษ์โบราณสถานเวียงท่าการผู้บรรยาย ผลิตโดยโครงการวิจัยการพัฒนาหลักสูตรการอนุรักษ์โบราณสถานเวียงท่าการโดยนางนุชลีสุทธานนท์กุลครูชำนาญการพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ผลิตนายดำแย้มนิ่มนวล